สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมเตธนันวงศ์ปรีชาโชคในช่อง Downtown Channel เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมเพราะว่านานๆผมมาทีนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ ESC Thai Wake Park นะครับต้องบอกความพิเศษของวันนี้ก่อนก็คือผมเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งกิจเนี่ยมายอมเล่นมากับผมนะครับแล้ววันนี้พาเพื่อนๆมาหลายๆคนด้วยไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าวันนี้ผมเล่นได้แล้วเพราะผมมาเล่นหลายรอบแล้วเพื่อนๆคงเห็นใน IG Story ผมนะครับวันนี้โอมไม่เล่นเพราะว่าโอมมาถ่ายงานด้วยนี่วันนี้มีเพื่อนผมมาด้วยคนหนึ่งนะครับไอ้เค เนี่ยต้องเรียกว่าเราไปเล่น surf มาแล้วไปเล่น พวกสเก็ตอะไรมาด้วยกันนะครับวันนี้เขามาที่เนี่ยด้วยความเชิญของผมเองแล้วก็บอกว่าเอ้ยผมเล่นได้เล่นได้วันนี้คุณคิดว่าไงบ้าง
ครับคือจริงๆวันนี้ที่มันเล่น wakeboard ใช่ไหมวันนี้พอพี่เตบอกว่าพี่เตมาที่นี่บ่อยเพราะมาดูสาวฮะ
มาบ่อย
แล้วเคเนี่ยเคยเล่นมาแล้วรอบสองรอบ
เล่นเซิร์ฟสเก็ตเล่นเซิร์ฟจริงมาแล้วด้วย
แล้วเคยเล่น wakeboard ด้วยรอบสองรอบมาถ่าย content แต่เมื่อ2 ปีที่แล้ว
มั่นใจว่าคุณจะเล่นได้
เฮ้ยสบายคือจริงๆหลับตาเล่นก็น่าจะได้นะ
นอก record มันหลับตาเล่นได้ไงเพราะว่าเชือกมันดึงไงมีอุปสรรคนิดนึงก็คือฝนมันตกด้วยครับแล้วตอนนี้อุปสรรคหลักเลยคือไอตัวที่อยากเล่นจริงๆอ่ะมันยังไม่มา
เอาเหรอ ใคร
ไอกิจไง
อ๋อ
โทรไปก็ไม่รับ
ล่าสุดที่คุยบอกว่าเออไปแหละพูดเนี้ยไปแหละ แปลว่าอะไร
ก็คงมาแต่มาแบบขี้เกียจเล่นคือไม่เบี้ยวแต่ถ้ามีคำลังเลนิดนึงก็คือจะมาเพื่อให้ไม่รู้สึกผิดคือมานะกูมานะแต่กูไม่เล่น
แต่ไม่เล่น จริงปะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวพอกิจมาแล้วเรามาคุยกันอีกทีนึง
ได้ครับ
ครับผม
พร้อมไหม
หมายผมเหรอผมพร้อมแล้วถามคนอื่นดีกว่า
เออ แมทธิวเขาบอกว่าเขาจะเอาคุณให้นวมเลยนะวันเนี้ย
เอาผมไว้น่วมไม่ใช่นวม
เออเอาให้นวม
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาอะไรผมประเด็นคือตอนนี้เขาเช่าที่ล็อกขาเหมือนผมด้วยอ่ะดูนี่เดี๋ยวดู ครับคือบอกมันจะมี2แบบมันมีหลายแบบแหละจริงๆมันจะมีแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นแบบเป็นรองเท้าแตะกับอันเนี้ยพยายามทำโปรทำเซียน
เฮ้ยอันนี้บอร์ดโปร
อย่าโปรโปรก็คือมันจะสามารถ
แล้วมึงโปรไหมแล้วมึงโปรไหม
โป ผมมันฝีมืออย่างเราอ่ะ
ใช้เงินแก้ปัญหาไงเพราะว่ายังไม่มีเงินซื้อเขาเรียกว่ายังไม่มีเงินซื้อของจริง
ไม่คือประเด็นคือวันเนี้ยคนเยอะและถ้าเกิดเราแบบว่า
อ่ะ เราเล่นได้ไม่ดี
ไม่เล่นไม่ดีไม่ว่าทรงต้องมา
<laughs> อย่างแรกต้องทำทรงก่อน
ต้องทำทรงก่อน
ทำเป็นเซียนเพราะว่าเราเพิ่งมาใหม่อะ
ใช่
ต้องบอกเขาคนอื่นว่าเราเล่นเป็นนะตอนนี้ก็คือเราพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เชือกไม่พร้อม เฮ้ยดู เมื่อกี้อยากให้ดูวันก่อนเขาเปิดให้ดู IG Story สมัยก่อนๆนะคุณดูกล้ามเขานี่ดู เอ้ยดูดิโอ้ดูปีก
ใหญ่ปะ
ถ้าไอ้กิจบอกว่าผมเล่นกล้ามนะให้มาดูไอ้เคดูดิ เกาหลังไง
เกาหลังไม่ได้เกาอย่างเงี้ย
ติดกล้ามเกาหลังเลยนะก็คือตอนนี้ก็คือเราต้อง warm ร่างกายก่อนนะครับแล้วก็เตรียมที่จะลงไปคือถ้าเล่นใหม่ๆอ่ะคนจะกลัวว่า wakeboard จะแบบดึงไหล่หลุดอย่างเงี้ยแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แรงขนาดแบบไหล่หลุดหรอกนะครับ
มันแขนหลุดไป
แต่เกือบหลุด
แค่เกือบหลุดเพราะว่าไอคนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เกือบหลุดไปแล้วเลยไม่ได้เล่น
แต่เกือบหลุด
week นี้ไงอ้าวเรามาพนันกันดีกว่า
เอางี้ถ้าเคทำไม่ได้อะเคจะยอมไปยืนตรงกลางนั่นนะเกาะกลางถนนนะ
ยืนจริงจริงปะ
แต่ถ้าเคทำได้พี่เตจะว่ายไปอยู่ตรงนั้น
กูว่าไปอยู่ได้สองครั้ง
แล้วก็ยืนบนนั้น ให้คุณให้โอกาสผมอีกครั้ง
สองครั้งพอ
ก็คือถ้าครั้งแรกตกปุ๊บให้อีกรอบหนึ่ง
ให้รอบหนึ่งถ้าครั้งแรกไปวนรอบได้ผมไปยืนตรงนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เหมือนที่คุยตอนแรกผมยืนให้พ้นได้อะ
ยืนให้พ้นให้ถึงไอตัว kicker แรกก็ได้
แรมเนี่ยเหรอ
แรมแรกถ้าถึงปุ๊บผมจะว่ายน้ำไปแตะดินตรงนั้นเลย
เริ่มแรกนะ
ไม่แตะยืน
ขอขึ้นไปยืนแป๊บนึงแล้วลงมา
ได้
โอเคแต่ว่าถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเคไปยืนเลย
ไปยืน
ไปยืนบนนั้นเลยกระโดดตบให้ดูด้วย พูดแล้วนะ
สูงสูงนี่
พูดแล้วนะพี่เตเขาไม่รู้อะไรซะแล้วถ้าใครติดตามเคแล้วก็ดูในช่อง YouTube เนี่ยเราเคยเล่นมาแล้วนะครับก็เลยจะพอรู้ concept นิดหน่อยเมื่อกี้เราก็บอกเขาไปแล้วว่าเราอ่ะเคยเล่นแล้วนะพี่เตบอกไม่มีทางเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวสุดท้ายคือพี่เตอ่ะได้ไปยืนตรงนั้นนะอันนั้นคือ mission ของเรานะครับ
โอเค
ไม่ได้แน่เลยว่ะ ขอยกเลิกสัญญาเมื่อกี้เฮ้ยเราต่อแล้วว่ะชิบหายแล้ว
ดูพี่เคหน้าเริ่มซีดแล้วนะ
เอาจริงผมว่าไอ้เคมันตื่นเต้นเว้ย มันตื่นเต้นมาก
นึกว่าขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะขึ้นไปเล่นในที่ภูเก็ตอ่ะ อ่ะแล้วทำไมเมื่อไหร่ถึงเราวะเนี่ย
ไว้เก่งไว้เก่งไว้
ไว้แล้วโอเค เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนี้ผมไม่นับอย่างนี้ไม่เคยเล่นแน่นอนอย่างนี้ไม่เคยเล่นแน่นอน
แต่ผมว่าคนนี้ของจริง
พี่เตผมตื่นเต้นเนาะ
เฮ้ยมันอยู่คงนี้แล้วเหรอ
เอ้ยไปได้อยู่
โอ้โหพี่เคสุดยอดอ่ะโอ้โกหกโกหกไม่นับ
โปปะ
โกหกไอเคมันเคยเล่นมาแล้วกูไม่เชื่อกูไม่เล่น
ยังไง
กูไม่เชื่อเขาเคยเล่นมาแล้วคุณจะให้คนโกงๆแบบนี้อยู่ในช่องพวกเราเหรอผมมองตรง
ไม่ได้เล่นมา3 ปีแล้วเคยเล่นเมื่อตอนไปถ่ายรายการอย่างเดียวเลย
เอางี้เราสองคนลืมข้อตกลงกันไปแล้วไปพนันกับไอ้กิจพนันไปเลยแบบแพงๆกับไอ้กิจคนเดียว ลงดี
เก่งไว้นะเก่งไว้นะพี่กิตเก่งไว้เลยนะ บอกแล้ว
กูยังแรง
สะใจโอ้ยสะใจมาก
เก่งหลุดปะเก่งหลุดปะเห็นมีฟุตเห็นตูดปะเอาตัดฟุตเห็นตูดออกอะตัดไปออกอากาศ
รอบสามรอบสาม
ออกไปพร้อมบอร์ดกลับมาแต่ตัวเพราะบอร์ดอยู่ไหนไม่รู้ครับตอนนี้กูทิ้งเลยอาจจะต้องกรีดก่อนมีคนบอกว่าถ้ากรีดแล้วเราจะเล่นได้เดี๋ยวผมจะลองกรีดดู
พี่เกดไม่ work ว่ะ
สามไม่ได้
3 คนไม่ได้
ได้
ได้ซ้อนสามได้
ผู้ชายถึกๆอย่างนี้สามคนไอ้เหี้ย
ผู้ชาย3 คนเหรอ
เดี๋ยวนี้เป็นหางเสือให้
ไม่ได้ไอ้เค
เอา2 คนก่อน
จริง
ขอ2 คนก่อน
ขอร้องก่อนสองคนก่อนเดี๋ยวขึ้นมาหน่อย
เอาไว้ตรงนั้น
เอออย่างนี้ต้องได้วะ
ต้องได้แล้วต้องสนุกแล้ว
ยังไงวันนี้เพื่อนกูต้องสนุก
กูจะสนุกแล้ว
สนุกแล้ว อ่ะ เห็นปะอ่ะมันอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะอ่ะเอาใหม่นะ เห็นปะ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามองพื้นนะมอง
พูดเหมือนตอนมึงสอนมันตีกอล์ฟแล้วมึงก็มองแต่พื้นน่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งได้แล้วนะ
มา
ท่านี้ขึ้นแรมได้เลยอ่ะ
อาจารย์คุณ เก่งไว้เก่งไว้
สวย สุดยอด
ไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่กิต แขนตึงอีกแล้วอ่ะแขนพี่ไปอย่างนี้อีกแล้ว
เออกูรู้
แต่จับไว้เก่งไว้เก่งไว้ มาใหม่มาใหม่เร็วๆตอนนี้นะครับเอ้ย โอ้ยนะไม่เป็น รอเล่นรอเล่นรอเล่น เนี่ยต้องดูแบบเอาแขนแบบไม่ขยับเลยอยู่เงี้ยเก่งเอาไว้อะเก่งสู้ไว้
กูรู้
เก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้
มาแล้วพี่อันนี้นะ
เก่งไว้เก่งไว้
เก่งไว้เก่งไว้ เก่งไว้
เก่งไว้เลย
เอ้ยไว้
ครบรอบยังครับ
จารย์สอนไม่จำอ่ะถามสอนไม่เคยจำไง
เฮ้ยเมื่อกี้จะได้แล้วจะได้แล้ว
เมื่อกี้กางเกงแอบหลุดใต้น้ำด้วย
จิบไปแขนตึง
ไปแขนตึงอีกแล้ว
ไม่ตึงแขนไม่ตึง
แขนย่อน
อยู่อย่างนี้เลย
อยู่อย่างนี้
เหมือนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์
ยืดเก่งไว้
ถ้าอย่างเงี้ยได้ชัวร์
หนีบไว้เลยหนีบไว้เลย
เออนั่นแหละ
กำไว้ครับพี่กำ
ตรงตัวดีๆ
เออนั่นแหละ
ยืดแขนนะอย่ายืดแขนนะ
แรงอยู่ที่ขาหลังแรงอยู่ที่ขาหลัง
ตึงตึง ตึงตึงตึง
แขนอย่าตึงเนี่ย
โอ้เล่นยังไงเดี๋ยวบอลอยู่นี่
ไป
อย่าบอดเลย
เมื่อกี้แขนตึงไหม
ตึงตลอดบอกรู้ยังไม่ทันแบบพ้นไอ้เขียวๆนี่ไปแล้ว
รอบนี้ได้ดิวะ
เฮ้ยออกตรงนี้เลยเหรอ
ธรรมดาที่ไหนอะ
เวลาแล้วเสร็จปุ๊บมันดึงปุ๊บมันก็โฟลว์มันไปเลยใช่
เก่งไว้นะ
พอออกแล้วสลับขานะพอออกแล้ว
ดึงไว้
ผมว่าได้
สลับขา
สวย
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 เฮ้ยได้พูดพิกิตว่าไง
วันนี้ความเครียดของผมอยู่ที่ทีมตากล้องนะทำไมบอก
ผมไม่ได้คิดพี่กิตเลยครับ
ออกปุ๊บ5 เมตรล่วงพี่ผมขอไกลๆแล้วผมจะบินโดรนตาม
โอ้ยเฮีย อะไรของมันวะ
เรียบร้อยวันนี้ผมสนุกมากเคสนุกมากมึงมาทำไม
มาก็มาช้าเล่นก็ไม่ได้
แต่ครั้งสุดท้ายดีมากนะ
ครั้งสุดท้ายได้แล้วนะ
สรุปมือต้องตึงป่ะ
มือพอเหอะพอกูไปอยู่ตรงนั้นนะโอ้อาจารย์เยอะไปหมด
สวยพี่สวย
สวยพี่แขนพับระวังแขนต้องออกไปนิดนึงอ่ะย่อเฮ้ยอย่าย่อเยอะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
อย่าปล่อยกูไม่ปล่อย
สรุปคือบอลอยู่ที่เดิม
ไปแต่ตัว
ก็คุ้มค่านะเสียไป
โอ้พันกว่าบาท
1,000 กว่าบาท
คิดว่าอยากจะมาเล่นอีกวะ
ฮะเดี๋ยวดูทรงแล้วต้องได้มา
ใครสนใจนะครับก็มาที่ ESC Thai Wake Park ได้นะครับก็อยู่แถวรังสิตนะครับก็เป็นกีฬาที่แบบเหมือนแบบคนมันไม่เยอะด้วยนะครับช่วงนี้ก็คือแบบมันต่างคนต่างเล่นนะครับ
ครับผม ง่วงมาก ใช่แล้วก็
ก็ราคาก็ไม่แพง
ใช่วันนี้ทุกคนก็ผมว่ามันมีระยะห่างด้วยนะครับ
มันมีระเบียบในการรอเข้าคิวสายสลิงเนี่ยก็คือแบบมีระยะห่างแล้วทุกคนต้องใส่แมสแต่ว่าที่เห็นว่าพวกเราไม่ใส่แมสก็คือเตรียมกันไปแล้วฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับแล้วทุกคนก็ใส่แมสป้องกันอย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยโอเค
ครับ
ไปดีกว่ากลับดีกว่าฝน
ประมาณนี้
โอเคครับสวัสดีครับ
ตกวันนี้เจอกัน
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน
ผมคุ้มสุดผมบอกเลย